สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารนะฮะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ live stream นะครับผ่านตัวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง Mirrorless นะครับโดยต่อผ่านกล่อง video capture นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับส่งภาพออกด้วยโปรแกรม โอ บี เอส นะครับวิธีการนี้จะมีอยู่หลักๆ สาม อย่างนะครับคือกล้องกล่อง capture แล้วก็โปรแกรม โอ บี เอส นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะฮะว่ากล้องที่เหมาะกับการเอาไปทำ live stream เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องพูดถึงเรื่องของกล้องก่อนนะครับกล้องที่เหมาะกับการทำ live stream นะฮะมันจะประกอบไปด้วยปัจจัยอยู่หลักๆประมาณ สาม อย่างนะครับไม่มากนะฮะอย่างแรกนะครับกล้องตัวนั้นนะครับจะต้องส่งสัญญาณภาพออกเป็น clean เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับก็คือว่าจะต้องส่งสัญญาณภาพเข้าคอมพิวเตอร์โดยไม่มีค่า info เข้าไปยุ่งเกี่ยวในไฟล์ภาพนะครับจะมีแค่รูปของเรานะครับเป็น clean จะไม่มีค่า speed shutter ค่า ไอ เอส โอ หรือว่าค่ารูรับแสงเข้าไปด้วยตัวนี้คือ clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสองกล้องเราต้องแบตเตอรี่อึดนะฮะแบตเตอรี่ต้องอึดนะครับอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะขึ้นอยู่กับงานเราด้วยแหละสมมติถ้าเราไลฟ์สดยาวๆอย่างเงี้ยแบตก็ควรที่จะอึดนะครับปัจจัยต่อไปนะครับระบบ auto focus จะต้องดีจะต้องไม่วืดวาดนะครับสมมุติเราหันซ้ายหันขวาขยับหน้าขยับหลังอย่างเงี้ยกล้องจะยังโฟกัสเราอย่างนุ่มนวลนะครับจะไม่วืดวาดโฟกัสข้างหลังบ้างโฟกัสข้างหน้าบ้างนะครับโฟกัสหลุดบ้างนะครับอันนี้จะต้องไม่มีนะครับปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือกล้องเรานะครับจะต้องระบายความร้อนได้ดีจะต้องไม่ร้อนนะครับในกรณีที่เราอัดยาวๆนะครับประมาณ สี่ ปัจจัยนะครับที่กล้องตัวนั้นจะเป็นกล้องที่จะเอาไปทำ live stream ได้คุณภาพที่ดีนะครับอ่ะทีนี้วิธีการทำ live stream นะครับก็ไม่ยากนะครับตัวนี้ผมไม่มีอุปกรณ์มาให้ดูนะจะมาพูดทฤษฎีให้ฟังนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์อยู่ที่ร้านนะครับอ่ามันเข้าร้านไม่ได้เนาะปิดห้างอะไรอย่างนี้ครับหนึ่งนะครับประกอบไปด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง mirrorless นะครับสองประกอบไปด้วยกล่อง video capture นะครับกล่อง video capture ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็สามโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับโดยที่ต้องลงโปรแกรม โอ บี เอส เข้าไปด้วยนะฮะก็มีปัจจัยหลักๆแค่เท่านี้นะครับวิธีการทำ live stream แล้วก็กล้องที่เหมาะการนำไปทำ live stream นะครับถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับก็เราเอากล้องเรามาเสร็จนะครับแล้วก็ไปซื้อกล่อง video capture มานะครับถ้าให้แนะนำผมแนะนำเป็นของ Advanced นะครับเพราะว่าของ Advanced เนี่ยข้างในมันจะประกอบไปด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สาย ยู เอส บี นะครับครบเราไม่ต้องไปซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เพิ่มนะครับมันมีมาในชุดเลยนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะถ้าแนะนำให้นำซื้อตัวนั้นนะครับอาจจะง่ายนะครับคอมก็ลงโปรแกรม โอ บี เอส นะครับแต่โปรแกรมเนี่ยฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์นะฮะโอเคเราเอากล้องเรามานะครับกล้องเรามาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเข้ากล้องเรานะครับเสียบได้เลยนะครับพอเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากล้องเสร็จนะครับให้เอาอีกปลายสายหนึ่งของ เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเข้ากับกล่องนะครับกล่อง Video Capture นะครับพอเสียบเข้ากับกล่องเสร็จนะครับให้เราต่อ ยู เอส บี จากกล่องเข้าคอมนะครับแค่นี้เองนะครับหลักๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากวิธีการทำ live stream ผ่านกล้องแต่ปัจจัยสำคัญก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกแหละคุณสมบัติของกล้องของเรานะที่ควรจะมีนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาแนะนำทฤษฎีเพียงเท่านี้นะครับอ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็นั่งพูดคุยกันประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ